ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต1ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านทุ่งกล้วย ตั้งอยู่หมู่ที่ 12 ตำบลบ้านเอื้อม อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 130 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน ภายใต้การบริหารงานของนางกนกพร อ่ำกลาง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งกล้วย วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนจัดการศึกษาให้ได้คุณภาพ มาตรฐาน โดยให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม มุ่งพัฒนาด้านวิชาการและเทคโนโลยี เสริมสร้างทักษะอาชีพ ควบคู่คุณธรรม เป็นผู้นำในการพัฒนาร่วมกับชุมชนในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ศิลปวัฒนธรรมในท้องถิ่น โรงเรียนบ้านทุ่งกล้วย ได้รวบรวมผลการดำเนินงานตามแบบติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศ การบริหารจัดการศึกษา ตามภาระงานของโรงเรียน4ด้าน ดังต่อไปนี้ การดำเนินงานด้านวิชาการ โรงเรียนบ้านทุ่งกล้วย ได้มีการวางแผนงานด้านวิชาการ โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบที่เป็นปัจจุบัน และมีการประชุม วางแผน ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีระเบียบและแนวปฏิบัติที่ครอบคลุมภารกิจหลักของโรงเรียน จัดทำโครงการส่งเสริมด้านวิชาการ สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่เป็นปัจจุบัน ได้แก่ หลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย ระดับขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรท้องถิ่น และนำหลักสูตรสู่การปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ คณะครูมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรม STEM กิจกรรมอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ กิจกรรม coding มีการดำเนินการพัฒนาสื่อนวัตกรรมที่หลากหลาย ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีอุปกรณ์เทคโนโลยีดิจิทัลที่มีประสิทธิภาพและน่าสนใจ จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ แผนการจัดการเรียนรู้ และแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ส่งเสริมการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน มีการออกเยี่ยมห้องเรียนตามแผนการนิเทศของโรงเรียน และนำผลการนิเทศมาพัฒนาการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดทำเอกสารหลักฐานการศึกษาที่เป็นปัจจุบัน เป็นไปตามระเบียบการวัดและประเมินผลของสถานศึกษา จัดกิจกรรมแนะแนวครอบคลุมทุกด้าน พัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายใน และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้แหล่งเรียนรู้ภายนอก มีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการประสานความร่วมมือระหว่างสถานศึกษา นำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการจัดการเรียนรู้เพื่อสืบสานศิลปะวัฒนธรรมในท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง มีการคัดเลือกหนังสือแบบเรียนเพื่อใช้ในสถานศึกษา ผ่านภาคี4ฝ่าย นักเรียนทุกคนได้รับหนังสือและแบบฝึกหัดที่โรงเรียนจัดซื้อ มีการส่งเสริมสนับสนุนงานวิชาการแก่บุคคล ครอบครัว องค์กร หน่วยงาน สถานประกอบการ และสถาบันอื่นที่จัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านงบประมาณ โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 โดยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีส่วนร่วมในการวางแผน กำหนดนโยบายในการจัดตั้งงบประมาณ และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และดำเนินงานตามแผน มีการจัดทำสรุปผลการเบิกจ่ายงบประมาณ การรายงานผลการดำเนินงานโครงการ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 การจัดหาพัสดุตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง มีคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่พัสดุ หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ หัวหน้าหน่วยพัสดุ มีการจัดทำเอกสารที่เกี่ยวข้องถูกต้อง ครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน ได้แก่ แผนการจัดซื้อจัดจ้าง หลักฐานการจัดซื้อจัดจ้าง ทะเบียนคุมหลักฐานการจัดซื้อจัดจ้าง ทะเบียนคุมวัสดุ ทะเบียนคุมทรัพย์สิน รายงานการตรวจสอบพัสดุประจำปี ไปยังหน่วยงานต้นสังกัด และสตง.การรับเงิน การเก็บรักษาเงิน การจ่ายเงิน และการจัดทำบัญชีการเงิน มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่การเงิน กรรมการเก็บรักษาเงิน กรรมการตรวจสอบหลักฐานการรับจ่ายเงิน จัดทำรายงานการใช้ใบเสร็จ รายงานเงินคงเหลือประจำวัน ทะเบียนคุมเงินต่างๆที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ดำเนินการรายงานการเงินและบัญชี ค่าสาธารณูปโภคในระบบ e-Budget การสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการแต่งตั้งและประชุมคณะกรรมการภาคี4ฝ่าย คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูและผู้เกี่ยวข้อง ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างถูกต้องตามคู่มือ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามและประเมินผลการใช้จ่ายงบประมาณและดำเนินการกำกับติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีการดำเนินการวางแผนบริหารอัตรากำลัง สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีการวิเคราะห์ข้อมูล วางแผนอัตรากำลัง และจัดทำแผนอัตรากำลังระยะ 1 ปี โดยผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 100%มีแบบบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน PA งานบำเหน็จความชอบ ได้ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือน ก่อนพิจารณาเลื่อนเงินเดือน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติราชการ และดำเนินการตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด โดยคณะกรรมการสถานศึกษาพิจารณาให้ความเห็นชอบ มีการจัดทำโครงการพัฒนาบุคลากรประจำปี คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา 100%มีแผนพัฒนาตนเอง และรายงานผลการดำเนินงานเป็นระยะอย่างสม่ำเสมอ มีทะเบียนประวัติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำทะเบียนควบคุมการลา สรุปวันลารอบ 6 เดือน รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ การไปราชการและการขออนุญาตออกนอกสถานที่ของบุคลากรเป็นปัจจุบันและถูกต้องเป็นไปตามระเบียบทางราชการ ด้านบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนครบถ้วนและเป็นปัจจุบันโดยเชื่อมโยงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการพัฒนาบุคลากรที่รับผิดชอบให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะในการปฏิบัติงาน มีการประชาสัมพันธ์และนำเสนอข้อมูลข่าวสารต่างๆของโรงเรียน ผ่าน Facebook ของโรงเรียน กลุ่ม LINE นำเสนอข้อมูลที่เป็นปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง มีการวางแผนการจัดระบบการบริหารและพัฒนาองค์กร และการจัดทำแผนดำเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่องสำหรับการบริหารความพร้อมต่อสภาวะวิกฤต ดำเนินงานธุรการโดยมีการวางแผน ออกแบบ นำเทคโนโลยีมาใช้ เพื่อลดขั้นตอนในการทำงาน พัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถในการดำเนินงานอย่างถูกต้องรวดเร็ว จัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้มีความปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ห้องเรียนมีความสะอาด เป็นระเบียบ ปลอดภัย และมีบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ มีระบบสุขาภิบาลที่ดี โรงอาหารปลอดภัย ห้องน้ำได้มาตรฐานตามที่กำหนด งานจัดทำสำมะโนประชากรวัยเรียน และการรับนักเรียน มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบในการติดตามข้อมูลนักเรียนในเขตบริการในหมู่ที่ 5 และ 12 มีแผนการรับนักเรียนและรายงานให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ งานกิจการนักเรียนสภานักเรียน มีการจัดทำแผนพัฒนาสภานักเรียน แต่งตั้งสภานักเรียนระดับโรงเรียน มีธรรมนูญ ระเบียบ คู่มือ และโครงสร้างสภานักเรียนชัดเจน มีการประชุมสภานักเรียน และรายงานผลการดำเนินงานสภานักเรียนประจำปีการศึกษา งานอาหารกลางวัน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารโครงการอาหารกลางวัน ดำเนินการจัดหาอาหารกลางวัน โดยการจ้างเหมาประกอบอาหารปรุงสำเร็จ โดยจัดทำรายการอาหารตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์ ทำให้นักเรียนได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน มีหลักฐานการตรวจรับอาหาร และตรวจสถานที่ประกอบอาหาร งานกิจการนักเรียนลูกเสือ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารงานลูกเสือระดับโรงเรียน จัดตั้งกองลูกเสืออย่างถูกต้องเป็นปัจจุบัน ผู้บริหารและครูทุกคนผ่านการอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ มีเอกสารหลักสูตร คู่มือ การปฏิบัติงานครบถ้วน และดำเนินการจัดกิจกรรมตามหลักสูตร จัดกิจกรรมเดินทางไกล และอยู่ค่ายพักแรม มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผล การบริหารความเสี่ยง และการจัดระบบการควบคุมภายใน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลการควบคุมภายใน วิเคราะห์หาความเสี่ยง จัดทำแผนการควบคุมภายในโรงเรียน ดำเนินการควบคุมตามหลักเกณฑ์กระทรวงการคลัง ในด้านการดำเนินการประหยัดพลังงาน มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบงาน กำหนดมาตรการ จัดทำแผนและแจ้งมาตรการแนวทางประหยัดพลังงาน แจ้งมาตรการประหยัดพลังงานของโรงเรียน ให้ข้าราชการครู บุคลากร และนักเรียนถือปฏิบัติ และบันทึกข้อมูลการใช้ไฟฟ้าและน้ำมันเชื้อเพลิงทุกเดือนบนเว็บไซต์ของสนพ.จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ส่งผลให้โรงเรียนบ้านทุ่งกล้วย มีผลงานและได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ 1. โรงเรียนบ้านทุ่งกล้วย ได้รับรางวัลผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ตชั้นป.6 ปีการศึกษา 2566 คะแนนเฉลี่ยรวม 4 วิชา สูงกว่าระดับประเทศ 2. โรงเรียนบ้านทุ่งกล้วย ได้รับรางวัลผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นป.3 ปีการศึกษา 2566 คะแนนเฉลี่ยรวม 2 วิชา สูงกว่าระดับประเทศ และได้รับรางวัลคะแนนเฉลี่ยรวม 2 วิชา ปีการศึกษา 2566 สูงกว่าปีการศึกษา 2565 3. โรงเรียนบ้านทุ่งกล้วย ได้รับรางวัลการจัดระบบความปลอดภัยและประกันภัยในสถานศึกษา ปีพ.ศ. 2566 ระดับดีเด่น 4. โรงเรียนบ้านทุ่งกล้วย เป็นโรงเรียนที่ได้รับการยกย่องชื่นชม ที่สามารถลดภาระการประเมินของสถานศึกษา ตามแนวทาง 6 ล ได้ตามเป้าหมายและข้อเสนอที่กำหนด 5. โรงเรียนบ้านทุ่งกล้วย ได้รับรางวัลผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการดำเนินงานขับเคลื่อนส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ระดับดีเยี่ยม 6. นางสาว Prapaipak Suwanno ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง ผลงานที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ประเภทผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล OBEC Content Center 7. เด็กหญิงนิชการใจศิลป์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 รุ่นอายุ 6 ปีหญิง การแข่งขันจักรยานขาไถเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 8. ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับกลุ่มเครือข่าย ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านทุ่งกล้วย ได้รับรางวัลเหรียญทอง 27 เหรียญ เหรียญเงิน 3 เหรียญ เหรียญทองแดง 1 เหรียญ และเป็นตัวแทนแข่งขันระดับเขตพื้นที่จำนวน 21 รายการ โรงเรียนบ้านทุ่งกล้วย ขอขอบคุณ คณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำปางเขต1 ขอขอบพระคุณค่ะ